ทุกคนนะคะก็มีกะโหลกหมดเลย กระดูกเป็นเหมือนเสาหลักของร่างกายช่วยให้เรา Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ชวนหนูรู้จักกระดูก หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งในร่างกายนั่นก็คือกระดูกนะคะ โดยเราเนี่ยยืนตรงมาได้นะคะ เพราะว่าเรามีกระดูกสมองแขนขาของเรานะคะ ก็มีกระดูกค่ะ เราไปดูกันว่ากระดูกมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และเราจะทำอย่างไรให้กระดูกเราแข็งแรงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกัน สวัสดีเด็กชายกระดูก หัวชนกัน อธิบายเรื่องกระดูกให้ฟังหน่อยสิ เจ็บจัง หัวของเด็กชายกระดูกแข็งจัง บนศีรษะนะคะ มีกระดูกที่ห่อหุ้มมันสมองไว้ นี่นะคะ ส่วนสีขาวนี่ก็คือกระดูก กระดูกศีรษะเรียกว่ากะโหลกค่ะ กะโหลกเป็นกระดูกที่แข็งมาก คอยปกป้องสมอง ไม่ว่าจะโดนหนักแค่ไหนกะโหลกก็ไม่ยอมแพ้ ทุกคนนะคะก็มีกะโหลกหมดเลย กระดูกเป็นเหมือนเสาหลักของร่างกาย ช่วยให้เรายืนตรงได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ตรงตลอดหรอกนะคะ เรายังทำท่าทางต่างๆได้ เพราะว่าเราขยับกระดูกอย่างไรล่ะ นี่นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆภาพเอ็กซเรย์เลย การที่เรางอกระดูกได้นะคะ เรางอกระดูกแต่ละชิ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าเรางอส่วนต่างๆของร่างกายได้ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าข้อต่อค่ะ ข้อต่อจะอยู่ตามจุดต่างๆเลย กระดูกสันหลังนะคะของเราประกอบด้วยกระดูกเล็กๆหลายๆชิ้นแบบนี้ค่ะ ทำให้เราโค้งตัวได้ มือของเราก็มีกระดูกหลายชิ้นนะคะ กระดูกเป็นอวัยวะที่แข็งแรง แต่ถ้าดูจริงๆแล้วมันเป็นรูพรุนนะคะ ภายในกระดูกมีไขกระดูกทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดไปทั่วร่างกายค่ะ การออกกำลังกายและเข้านอนหัวค่ำทำให้กระดูกแข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ลอง ลองจับร่างกายตัวเองแล้วหากระดูกกันเถอะ ให้หาเบ้าตา ให้หากระดูกซี่โครงนะคะ หาตาตุ่ม หากระดูกไหปลาร้าน่ารักมากค่ะ หากระดูกก้นกบ โอ้ ไม่แน่ใจจะหาเจอหรือเปล่านะคะ แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกเหมือนกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ